อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวรถตู้คันใหม่ครับนี่ รถตู้คันใหม่ครับเพิ่งเอามาสดๆร้อนๆครับ ไป จัดมาเมื่อวานครับนี่ ปัดทำความสะอาดก่อน จะเอาไปนอนครับคันนี้ รถนอนครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเบิดไหม งืดลายวะ โอ้ นี่ ภายนงภายในครบครับ บู ชุดเครื่องเสียงเพิ่น นี่ ชมหน่อยโอ้ แผงข้างซาวเอกชัยภูมินะครับนี่ <laughs> นี่ ก็พอฟังได้ครับ พอฟังได้ รีวิวกันหน่อยครับคันนี้ก็สี่หมื่นห้านะครับ ซื้อมาสี่หมื่นห้าเครื่องมังกร เก้าสิบครับ ฝาทองครับผมนี่ รถสวยครับ สภาพสมราคานะครับ สวยสมราคานะครับ ไม่ใช่สวยใหม่นะครับ นี่สมราคาผมว่า สี่หมื่นห้านี่ก็เครื่องเกียร์นี่ก็คุ้มแล้วครับ มันมีคัสซีครับรุ่นนี้มีคัสซีครับนี่ผมชอบมากครับนี่ ซื้อกระจกตรงนี้ไอ้ขากระจกตรงนี้นี่ ซื้อรถพ่อขากระจกนี่นะครับแอร์ไฟฟ้าอะไรครบครับ พวกเอ่อ ไฟตรงไฟตาครับนี่ตัวนี้ แต่มันจะมีรอยทำสีมาแล้วครับ มันจะมีรอยสีโป๊มันร้าวมันอะไรเนาะมันนานนะครับเนาะ ก็ ไว้ในในเลยใต้เตียงปลาเราหุ่น ปลาเราบอกว่าราคานี้ ปลาซื้อเองครับ เอามา ไว้ขี่ไปใส่มองครับ ขี่ไปหาปลานะครับนะนี่ แกชอบครับ ขี่ไปใส่เบ็ดใส่อะไรก็ เปิดแอร์นอนเลยครับ นี่ นี่นะครับ ทุนเป็นกำไรชีวิตเราครับ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นครับ แล้วที่แกซื้อคือมันมีกระจกครับ เพราะว่าเวลาเรานั่งเราอะไรมันเลื่อนเปิดได้ครับ นี่คันนี้ ก็ไม่ได้ว่าจะมาขายมาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้ามีใครสนใจก็ขายครับ แต่ถ้าไม่มีใครสนใจเราใช้งานอย่างเดียวครับ นี่อยู่นี่ก็ดงรถเก่าทั้งหมดครับนี่เป็นดงรถเก่ารถปั้นทั้งหมดครับ อยู่นี่ ไม่มีรถใหม่แล้วครับ ไม่มีเงินซื้อครับ เอามาดูอีกคันหน่อย คันนี้ก็ซื้อมา ห้าปีแล้วนะครับ นี่ห้าปีแล้ว แต่คันนี้สดมากครับบอกเลย ซื้อมาห้าปี ดูอะ สดไม่สดนะเอาให้ซีดู นี่ มันเดิมๆบางๆนะครับ ไม่มีโป๊ครับคันนี้เดิมบางนะ นางบวชครับผม ไอ้ที่แตกๆอะไรนี่มาพังกับผมหมดนะครับ เพราะว่าลูกน้องขับครับ แต่ก่อนมานี่สภาพยังกับป้ายแดงอ่ะเอา ครบหมดครับมาบอดี้เอา เอฟ ซี คิดดูว่ารถห้าปีอ่ะ ใช้แบบสมบุกสมบันอ่ะยังอยู่สภาพนี้อ่ะ แต่เครื่องเครื่องนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ วิ่งร้อยสามร้อยสี่สบายครับอันนี้ ใช้คุ้มคันนี้ครับบอกเลยคุ้ม ห้าหมื่น ห้าหมื่นหรือห้าหมื่นห้านี่ครับผมจำ ไม่ได้ครับ คันนี้มาแอร์ครบเหมือนกันครับแต่มีแค่แอร์ข้างหน้าครับข้างหลัง มันเป็นโล่งไปแล้วครับข้างหลังมันโล่งนี่จะมีแค่แอร์ข้างหน้า ดูภายในเขา ก็ดูได้นะครับฝานั้นหายครับแต่ก่อนมีมาครบครับแต่หายไปแล้ว ครบครับ เครื่องดีนะครับนะเครื่องดีรุ่นนี้มันจะมีคัสซีด้วยครับนี่ดูแผงข้างประตูบางๆครับไม่เคย ชนไม่เคยอะไรครับเดิมมาก พวกกันชนนี่ก็มาพังกับผมทั้งนั้นเนี่ย พังกับผม ว่า มันเกาะคันนาเกาะอะไรครับถือว่าธรรมชาติครับ รถใช้งาน ซื้อมาห้าปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับนี่ โดยรวมก็สภาพ ถือว่าโอเคครับแต่ว่ามันเป็นตู้บรรทุกมาครับแล้วเวลาเราไปนอนไปอะไรมันมันเปิดไม่ได้ครับบ้านเราก็เลย เอาใส่ถังน้ำมันซะ นี่ จัดถังน้ำมันใส่เลยดู ของเต็มครับ อันนี้ ดูอ่ะจัดถังน้ำมันใส่ หกร้อยลิตรครับ จัดถังใส่หกร้อยลิตรนะครับนะ ส่วนคันนี้ก็ คันนี้บอดี้จะเก่ากว่าคันนี้หน่อยครับแต่ว่าพวกเครื่องพวกอะไรเหมือนกันครับ เครื่องช่วงล่างเหมือนกัน ไม่ต่างกันครับเดี๋ยวต่อไปมันเก่ามากใช่ไหมเราก็ตัดหัวตรงนั้นครับ ตัดหัวปุ๊บปิดแผ่นตรงนั้นก็ทำกระบะไว้ ขี่ไปนาคันนี้มีระบบลากลูกด้วยครับจะเป็นลำโพง เอ็น ที เอ็น นะครับไม่ใช่ เค ที เค ครับนี่ มีระบบลากลูก
สายไฟอย่างเงี้ยเนาะเนาะ
แต่ไฟเครื่องเสียงหมุนมันก้อนเดี๋ยวสิแกเอง มันสิซัด เอาคันนี้ออกไป มันมีน้ำมันเครื่องมั้ยล่ะ
ขี่แม่ไปเลย รถมันอยู่ในห้องผมน่าเห็นฟังเป็นฟัง
ก็มีซีลข้อหลังซึมนิดหน่อยครับก็เดี๋ยวว่างๆจะทำการเปลี่ยนครับคันนี้ มันก็เดิมๆ พวกนี้ยัง ยังบางอยู่เลยครับ ผมชอบแต่ตรงแอร์นี่แหละเก่าๆนี่มีแอร์เฉยเลยโอ้ ไปไหนมาไหนมันสบายครับแม็กดูมีล้อแม็กอีก เข้าขา ดูภายในก็หน่อยกันนี้ เครื่องเสียงมีนะครับนี่ปี power เออเสียงกลาง เนี่ย แค่นี้ก็ฟังได้แล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับแค่นี้ก็ฟังได้แล้ว อ๋อผมว่า ใช้ได้ครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่ากับราคารถครับสี่หมื่นห้านะ เอฟ ซี หาที่ไหนได้
หนักใหญ่เลย
ถ้ามีก็ ส่งมาให้ผมด้วยครับถ้าใครมีราคาประมาณนี้ครับส่งมาเลยครับ
ลาไหมเนี่ย
พอซื้อได้ผมซื้อครับส่วนคันนี้ก็ขนน้ำมันด้วย ขน เครื่องครัวด้วยครับขนน้ำขนอะไร มามงมาม่าครับมีหมดเลยนี่ มาม่าของแท้ครับนี่
เบอร์เท่าไหร่วะนอนกับเต่าเนี่ย ยี่สิบสี่
อืม
ตอนนี้ยี่สิบสี่เลย
ว่าได้ไปโยกถังไงแม้ใจรถรถเนาะ
ทางยัง
นั่นแกงนี่
เอาไปยัง
ว่าจะได้กินแล้วสองหมื่นเนาะแค่ก็ซื้อเอาเนาะ
ซื้อ อยู่ใส่
เอาทางนี้มันยกไอ้มันเรือหลายถึงวัน
เอายกใช้น้ำมันก็ไหลใส่รถเนาะ
ไหลเราใส่ด่างเนาะ
หลังเจ๊ตังหลายบาทอยู่เหมือนกันสองสามสามร้อยอยู่เลยวะ
อ่ะ นี่
ลัง เสียกับเธอ
มีชีโป้ครับ
เอาเงินจะแบบว่าง
ตรงนี้
หมดว่างที่แบงค์ร้อยเลย
ใต้เตียงว่านวะ
ลุงไม่มีแก้ไขหรอ
นี่ดิ ไอ้ผมลงคือตรงนั้นนี่ มันหนัก มันมันมีพริกแดงด้วย
ป่าเราจะเอาไปถอนมันเนาะอันนี้ อืมมีที่ห้อยกับข้าวเลยครับ มีที่ห้อยกับข้าวให้ด้วยเออเขาขา เดี๋ยวนะ ก็ เอามาใช้งานครับ ใช้งาน ไว้ขนนั่นขนนี่ครับขนปุ๋ยไปนาก็ได้ครับนี่ขนปุ๋ยไปนาก็ไม่เปียกนะครับห่อข้าวก็ไม่เปียกครับนี่เพราะมันมีหลังคาครับ โล่งครับเบาะไม่มีครับ ว่าเป็น วี พี ครับสองที่นั่งครับผมอันนี้ นี่โอ้ สุดจัดครับ เติมน้ำมันยังปาวี เอา โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ